ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ม้าอรนภายิ้มฉลองวันเกิดวัย หกสิบหก ปี ชีวิตแฮปปี้ แม้อยู่ในวิกฤต อัปเดตชีวิตล่าสุดของม้าอรนภา ซึ่งวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวของคุณม้าอรนภา ซึ่งที่ผ่านมาเธอได้เจอเหตุการณ์ต่างๆ ทำให้ตกงานและล่าสุด เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดที่ปีนี้เจ้าตัว อายุครบ หกสิบหก ปี ซึ่งเธอก็ฉลองกันอย่างอบอุ่น และเรียบง่ายกันในครอบครัว พร้อมขอบคุณกำลังใจที่แฟนๆ ส่งมาให้ตลอดว่าขอบคุณคุณแม่เพื่อนๆน้องๆ ลูกๆทุกคนที่มอบความรัก ความปรารถนาดีและเป็นกำลังใจเป็นอีกปีที่มีความสุขมากๆ ถึงแม้จะอยู่ในช่วงวิกฤตของชีวิตรักทุกคนค่ะ และที่น่ารักไปกว่านั้นคือน้องสายฟ้าและน้องพายุ ก็ได้ส่งคลิปน่ารักน่ารักร้องเพลง Happy Birthday พร้อมคำอวยพรมาให้ยายมาอีกด้วย ว่าขอให้สุขภาพแข็งแรง นั่นเองล่ะค่ะ